สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฝนลมฟ้าพายุกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเช็คสภาพอากาศของวันนี้ มีฝนถล่มทุกภาค 63 จังหวัด ระวังน้ำท่วม ทะเลคลั่ง คลื่นลมแรงด้วยนั่นเองครับผม ทั่วทุกภาคของไทยวันนี้ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสม อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก อ่าวไทยกับอันดามันคลื่นลมแรง เตือนชาวเรือระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 กรกฎาคมนี้นั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือ 11 กรกฎาคม 2565 กรมอุตุก็ได้พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ด้วยนั่นเองครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงก็มากกว่า 2 เมตรนั่นเอง ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงก็ประมาณ 2 เมตรนั่นเอง ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งทางทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งคือตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 กรกฎาคม 2565 นี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ เราก็ไปดูกันเลยว่าภาคไหนมีฝนเท่าไหร่นั่นเอง ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ถือว่ามากกับมีฝนตกถึงตกหนักมากบางแห่ง บริเวณก็มีที่จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นั่นเองครับ มาดูทางที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่มากนั่นเองครับ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ มาที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมนั่นเองครับ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ ก็มาดูกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังนั่นเองครับ มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ก็ถือว่ามากกับมีฝนตกหนักบางแห่งนั่นเองครับ ก็คือนี่พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีกันทั่วไทยถึง 63 จังหวัดกันเลยทีเดียวครับ ชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ